นี่เป็นร้านอาหารที่อยู่ภายในโรงสีข้าวชุมชนอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลภูมิ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ภายในร้านยังคงมีอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ใช้ในโรงสีข้าวชุมชน ถูกเก็บรักษาไว้ภายในโรงสีแห่งนี้ครับ หลังถูกปล่อยทิ้งร้างไปนานทำให้ไม่มีคนดำเนินกิจการต่อ ครอบครัวของเจ้าของโรงสีจึงปรับปรุงร้านให้เป็นร้านอาหารเสียใหม่ได้ครับ แล้วก็เก็บรักษาโรงสีแห่งนี้ไว้เพื่ออนุรักษ์ให้ลูกหลานได้ชมด้วยครับ
เมื่อก่อนโรงสีจะเป็นของตากับยายค่ะ แล้วทีนี้รุ่นน้าชายเขาก็จะมาต่อทำโรงสีต่อใช่ไหมคะ ทีนี้พอน้าชายเสีย ไม่มีคนทำโรงสีต่อค่ะ ทางบ้านก็เลยเกิดไอเดียว่า อยากจะบูรณะโรงสีเนี้ยให้เก็บไว้ให้คนอื่นได้เห็นโรงสีเก่า ก็เลยคิดกันว่าจะทำยังไงดี ก็เลย ทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ซ่อมแซมโรงสีขึ้นมาใหม่ แต่ว่ายังเก็บเครื่องเก่าไว้อยู่ ให้คนรุ่นหลังได้ดูค่ะ
โรงสีแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างนะครับ เธอกับครอบครัวเลยมาช่วยคิดว่าจะทำอย่างไรต่อที่จะอนุรักษ์โรงสีเอาไว้ให้กับลูกหลานได้ดูได้ชมกัน แล้วก็ยังสามารถใช้โรงสีเนี่ยหารายได้เข้าครอบครัวด้วย ก็ตกลงกันว่าจะนำพื้นที่โรงสีมาเปิดเป็นร้านอาหารเอาไว้ขายก๋วยเตี๋ยวอาหารประเภทยำแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็ปรับปรุงทำความสะอาดโรงสีไม่ให้มีพวกฝุ่นละอองแล้วก็สิ่งสกปรก พร้อมกับนำชิ้นส่วนของโรงสีที่เป็นอะไหล่สำรองเนี่ยมาทำเป็นโต๊ะปรุงอาหาร พร้อมประดับตกแต่งโรงสีให้ดูสวยงามน่านั่งนะครับนำรูปภาพมาประดับเป็นฉากหลัง ให้คนที่เข้ามากินอาหารกันได้ทราบความเป็นมาของการก่อสร้างโรงสี ตั้งแต่ปักเสาต้นแรกก็ทำให้ผู้ที่มารับประทานอาหารได้เห็นแล้วก็ศึกษาระบบการทำงานของโรงสีอย่างใกล้ชิดด้วยครับ